เรื่อย
อิหยัง
ส่ง
โอ้ ครับ ขอบคุณนะครับ เสื้อจากพี่ดินนะครับ จากค่ายกกแต้นะครับผม โอ้ เสื้องามแต่ว่า แม่ออกค้ำนะครับ เพิ่นใส่
สวัสดีค่ะ
ได้จักตัว ได้สามตัวนะครับผม
ได้สามตัวนะคะ
โอ้ ได้เสื้อ
ขอบคุณนะคะพี่ลิน
ได้เสื้อ
จ้ะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณสำหรับเสื้อนะคะ
จากค่ายกกแต้
นะคะ
กกแต้สตูดิโอ เนาะ โอ้ย น้องข้าวปั้นนี่ เออ น้องข้าวปั้นนี่บ่ได้นำเขาบ่นี่ <laughs> หืม น้องข้าวปั้นไม่ได้กับเขาเลย <laughs> เออ เสื้องามครับผม คือยังใส่ มักใส่เสื้อกีฬาแม่นบ่
แม่น คิดว่าแบบเสื้อกีฬาแบบมักใส่ย้อนหยังแบบ มันใส่สำบายก็เลยมักใส่ แล้วก็แบบว่า มันก็แบบว่า มันก็บ่ได้ถือว่า
หวาย อยากเว้านำตัว
มันก็บ่ได้ถือว่าแบบ
อยากเว้านำบ่
หรูหรานะ มันก็บ่ได้ถือว่าหรูหรา บ่ได้ถือว่าแบบบ้านนอก แต่แบบมันก็พอเบิ่งประมาณนี้ก็เลยมักใส่เสื้อกีฬา มันก็ถือว่าดูดีแน่ระดับหนึ่ง ใส่เสื้อกีฬา
อยากเว้านำครับ
มันก็งามเว้าง่าย
น้องข้าวปั้นๆ วาย
มันก็สำบาย ก็เลยมักใส่เสื้อกีฬา
อ่ะ อุ้มแล้วนี่ ให้แล้วนี่ อยากเว้านำนี่ อยู่กับน้องข้าวปั้นนะครับ จักหน่อยนี่ ถ้าฝากติดตามไปด้วยครับ จะมีของขายนะครับผม ให้แม่ออกค้ำนะครับ เพิ่นขายของแล้วครับ
3 เดือนแล้วนะเนี่ย
น่าจะเป็นสิ้นเดือนหน้าเนี่ยเนาะ
แม่น
รออุดหนุนด้วยนะครับ จะมีของขายนะครับ
แบบไม่คือใครในโลกนะคะ
<laughs> เลย
ใช่
ขายหยังล่ะ
ขายแคบงัวนะคะ
ขายแคบงัว
กับคล้ายๆกันกับแคบหมูนั่นล่ะ แต่ว่าแคบหมู แคบงัวน่ะจะแบบ มันสิแบบ มันสิบ่คือแคบหมู คันแคบหมูแบบ มันก็สิแบบ มันสิเป็นแบบฟาวๆน่ะ เข้าใจบ่ แบบ คันเฮาบีบมันก็สิแปะแบบคือขนมขิงอะนะ มันก็สิเป็นแบบคือขนมขิงฟาวๆ แต่แบบว่า แต่ว่าแคบงัวน่ะ มันสิแบบ มันสิเต็มเนื้อนะ
เดี๋ยวนะครับ ฝากเดี๋ยวจะเอาสินค้ามารีวิวนะ นี่ครับ ก็ถ้าอุดหนุนนี่เด้อครับ ถ้าเดี๋ยวจะเอามารีวิวให้พี่น้องเบิ่งครับ แคบหมูเนาะ แล้วก็จะมีแนวขายอีกนำอยู่ครับ กำลังหาแนว ขายเสริม หาแนวขายเสริมอยู่นะครับผม
ว่างๆก็ใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์นะคะ
เลี้ยงลูกนำ
แต่ก็บ่ค่อยว่างมัน
ให้เลี้ยง
แต่ว่าก็สิขาย
ให้เลี้ยงลูกนำ ให้ขายของนำนะครับผม ก็นี่แหละครับ เนาะ ถ้าอุดหนุนซอยนะครับ พี่น้องครับ
ไม่เป็นไร เขาก็กินมา ไม่เป็นไร เขาก็กิน
นี่นะครับ น่าจะรีวิวอีกประมาณอีก
ประมาณ 5-6 มื้อ
อีกอาทิตย์หนึ่งนี่นะครับ กำลังเฮ็ดอยู่นะครับ สร้างเป็นของเจ้าของนะครับ ก็ถ้าเบิ่งครับ ติดตามเบิ่งนะครับผม ว่าสิเป็นจั่งใด
ขายในเพจด้วยนะคะ
ขายนี่ เนี่ย เหมือนขายปลาแดกแจ่วบองอะนะครับ แต่ตอนนั้นแจ่วบองก็ขายได้ดีเนาะ เพิ่งมาหยุดขายช่วงนี้เนาะ
แม่น
เพราะว่ามันบ่มีเวลาแฮงครับ แจ่วบองมันเฮ็ด
บ่มีเวลา มันแบบ มันใช้เวลา
ครับ
มันใช้เวลาแบบ เว้าง่ายๆ ว่าแบบว่า
บ่มีไผเฮ็ดซอย
เฮาต้องตื่นแต่เช้า 6 โมง เพื่อเฮาต้องไปส่งของ เฮาก็อยากแบบเฮ็ดปุ๊บส่งปั๊บเนี่ยนี่ เพราะว่าเฮาต้องใช้เวลา คือตื่น 6 โมงเช้า แบบว่าตื่น 6 โมงเช้า แบบเฮาต้องเฮ็ดให้มันแล้ว แจ่วบองหั้นเฮ็ดให้มันแล้วก่อนเที่ยง มันพอก่อนเที่ยงเฮาก็ต้องแพ็ค แพ็คแบบแพ็คแล้วก็ติดติดติดอิหยังให้มันแล้ว เฮาต้องแล้วก่อนบ่าย 2 เพราะว่าบ่าย 2 เขาจะมารับ รถเขาสิมารับเอาไปส่งอยู่อุบลเนาะ
มันยากช่วงที่ว่าเฮ็ดนำนี่ล่ะ เพราะมันก็ได้บ่มีเวลาเนี่ยนะครับ แจ่วบองมันก็เป็นที่ว่าส่งยาก มันต้องแบบว่าจั่งใดอะ มัน
แพ็คดี อุตส่าห์แพ็คดีมันก็ยังแตกอยู่
ก็พอได้ขายครับ นี่ก็ได้สิมาขายพวกของแห้งก่อนนะครับ ก็สิเสริมอยู่ หลังๆ ก็สิอาจจะขายต่ออยู่นะครับ แจ่วบอง ถ้าเบิ่งไปซะก่อนนะครับผม ก็สิขายพวกของแห้งของหยังไปก่อน ว้าย
น้อง
ข้าวปั้น น้องข้าวปั้นนะครับ ตื่นแล้ว ครับผม ฝากติดตามไปด้วยครับเด้อครับ ก็นี่นะครับผม ไปแล้วครับ บ๊ายบาย ขอบคุณเสื้อนะครับ จากพี่ดินนะครับ ขอบคุณเสื้อจากพี่ดินด้วยนะครับ ที่มอบให้นะครับ สามตัว วาย วาย <laughs> ไปแล้ว บ๊ายบาย บ๊ายบาย เออ เปิดเทอมมื้อใด ไปโรงเรียนมื้อใด เขาเปิดมื้อใด
ก็ไปโรงเรียนวันที่ 25 นะคะ
ไปโรงเรียน
25 วันอังคาร วันอังคารจะมานี่แหละค่ะ วันนี้ก็วันศุกร์แล้ว
เออ สิได้ไปโรงเรียนอีกแล้วเนาะ หลังจากหยุดมาหลายอาทิตย์แล้ว
แต่บางเทื่อก็แบบ เพิ่งได้ไปโรงเรียนเนาะ ตั้งแต่เปิดเทอมมา เขาก็เรียนออนไลน์มาตลอดแม่นบ่ล่ะ ก็เพิ่งเปิดได้ 2 อาทิตย์แม่นบ่ล่ะ ปีหว่างหั้นน่ะแม่นบ่ล่ะ ธันวาแม่นบ่ล่ะ เพิ่งได้เปิด 2 อาทิตย์มานี่ เปิด 2 อาทิตย์แล้วก็ปีใหม่ มันก็หยุดปีใหม่แม่นบ่ล่ะ หยุดปีใหม่ หยุดปีใหม่บัดนี้ เขาก็มาติดโควิด สายพันธุ์ใหม่แม่นบ่ล่ะ อยู่โรงเรียน
ก็เลยได้หยุด
ก็เลยได้หยุดยาวจนเท่าซุมื้อนี้
ก็สิเปิดแล้ว
ก็จะเปิดแล้ววันที่ 25
โอ้ เอาลูกไปเรียนนำไปเลย
พอดีเขาขันสมหมด
เอาลูกไปเรียนนำ แค่นี้นะครับผม ไปแล้วครับ บ๊ายบายครับ น้องงอแงแล้ว